สวัสดี สวัสดี สวัสดียามเย็นนะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ยามเย็นนี้ก็ <coughs> นิสสัน นิสสันเทียน่านะครับ เจ สามสิบเอ็ด ไฟเครื่องโชว์นะครับ เครื่องสะดุดเดินเบาไม่ได้ อยู่ๆก็ดับกลางอากาศนะครับ แก้ไขงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ต่อจากนิสสันนาวาร่านะนาวาร่าก็ เปลี่ยนกองโซล่าลูกเดียวใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองนะ เปลี่ยนสวิตช์แพรแต่นะครับ แตรพวงมาลัยนะครับ เสีย กดแตรไม่ดังนะ ทำเสร็จแล้วพอดีลูกค้าจะให้เปลี่ยนคลัตช์อีกบอกโอ้คราวหน้าเถอะทำไม่ทันแล้ว <laughs> มาทีละอย่างทีละอย่างนะครับ อันนี้เอามาลองนะ เทียน่า เจ สามสิบเอ็ด เครื่อง วี หก นะครับ วี คิว ยี่สิบสาม นะครับ วี คิว สองสาม อาการ อ่าเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ cam นะฮะ มีปัญหานะครับ แต่เซนเซอร์ไม่ได้เสีย ครับ เกิดจาก ปลั๊กนะครับปลั๊ก ปลั๊กเซนเซอร์หมดสภาพนะครับ แล้วก็ไม่ฟ้องด้วยนะครับ ไม่ฟ้องโค้ดด้วยนะฮะ เพราะว่าวิ่งวิ่งเงี้ยแล้วก็ดับนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง อ่าไฟความร้อนขึ้นนะครับ แต่แก้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนมากจะเกิดกับ เอ่อจะเกิดกับ ปลั๊กนะครับ ปลั๊กนะเริ่มกรอบ ตัวปลั๊กเบ้าเริ่มหลวมนะครับ ก็จะเอ่อ ทำงาน ไม่มีประสิทธิภาพ การสัมผัสไม่เต็ม ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย <laughs> จะใช้คำพูดอะไรดี อ่า ของแบบนี้นะครับ มันอยู่ที่ประสบการณ์นะฮะ สิ่งที่เราเคยทำมาแล้วก็ศึกษามานะครับ รถเครื่อง วี หก ใครเปิดฝากระโปรงมาก็บอกว่าทำยากนะครับ รุ่นนี้ ตั้งแต่รุ่นนี้ที่เป็นเครื่อง วี หก นี่แค่เปลี่ยนปั๊มน้ำลูกค้าก็ร้องแล้วนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำนี่ถ้าดูดออกก็ดีนะครับ ถ้าดูดไม่ออกเอาไม่ออกเนี่ยต้องยกเครื่องลงนะ นะครับผม อ๋อผมก็ทำจนชินแล้วนะครับ รุ่นนี้ ระบบแอร์ดิจิตอลเนี่ย ทำไม่ยากหรอกครับ ขอให้มีเครื่องมือ ทำง่ายเลยนะครับ อย่างล้ำนะเพราะว่า รถคันหนึ่งนี่ราคาเป็นล้านนะครับ แต่เวลาทุกวันนี้เหลือราคาไม่กี่หมื่น แสนหน่อยๆนะครับ แสนก็กว่าสองแสนนิดๆอะไรประมาณนั้นแต่ข้างในนี่ยังสวยนะครับนี่ เห็นไหม โอ้สวยแคมรี่อีกอะ <laughs> แต่ซื้อมานี่ต้องเวลาซ่อมนี่ก็เอาเรื่องนะครับ เวลาซ่อมนี่สุดจัดอะ โอ้ รถปูนครับรถปูน ทำถนนก็อย่างเงี้ยครับเนี่ย เออเหลืออยู่เลนเดียว อ่า รถพวกนี้เวลาเป็นมือสองเนี่ยรุ่นแรกเนี่ย เจ สามสิบเอ็ด ก็สวยดีครับไฟท้ายแดงๆใหญ่ๆระบบ แอร์ไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านะครับ รถป๋า วี ไอ พี ครับ <laughs> แต่เวลาซ่อมนี่ก็สุดจัดอ่ะ อ่าส่วนมากก็เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับเก่าญี่ปุ่นนะเก่าญี่ปุ่นไม่ต้องซ่อมนะครับเครื่อง วี หก ฝาสูบสองอันนะครับ พอเวลาพังก็พังสองอันนะครับ ถ้าแค่โกงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้าแตกหรือว่าข้อเหวี่ยงเสื้อสูบมีปัญหาแบบ พังหนักอ่ะพังหนักก็คือเปลี่ยนดีกว่านะ ถึงราคาเมื่อก่อนเนี่ยราคาไม่ค่อยแพงแล้วก็ไม่มีใครต้องการนะครับแต่ทุกวันนี้แพงมากนะครับเครื่อง อ่าช่วงช่วงล่างเนี่ยพวกยางแท่นเครื่องเนี่ยโอ้ยหลักหมื่นนะครับ อ่าแต่ถ้าทำดีๆก็ อ่า นุ่มเลยนะครับวิ่งดีนะ ระบบไฟในรถไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับส่วนมากจะเป็นกับระบบไฟเครื่องยนต์มากกว่า ถือว่าเป็นรถที่ หรูหราจนถึงทุกวันนี้ก็ยังดูหรู ถ้าแต่งถูกแนวนะครับแต่งถูกแนวแต่ง ดีๆทำดีๆ สวยๆมันก็ไม่อายใครนะ ถือว่าโอเคเลยครับรถรุ่นนี้เพราะว่าคอนโซล เบาะ แผงประตูอะไรทุกอย่างนี่ ทนมากเลยนะครับเทียน่าเนี่ย แล้วก็เงียบด้วยนะผมพูดนี่ขนาดรถเป็นสิบสิบปีนี่ ขี่นี่เงียบนุ่มสบาย แคมรี่เทียบไม่ติดหรอกครับผมบอกเลย <laughs> แต่การรับประทานบริโภคนี่สุดยอดกันแหละ แล้วแต่ความชอบ แต่ผมก็อยากได้นะเทียน่าเนี่ยตอนแรกว่า มีอยู่คันหนึ่งรถบ้านๆเลยสองแสนนิดๆเอง นะครับ มี navigator ด้วยอ่ะใช้ได้อีกต่างหากแล้วรถวิ่งแสนกว่าโลเองนะครับ สองแสนสองโอ้โหอย่างงามแต่ไม่ทันเขา <laughs> แต่ก็ดีนะครับอะไรที่มันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ได้นะครับ อย่างสวยอ่ะรถอย่างเงี้ยรถแบบคนสูงอายุใช้อ่ะนะครับ สองแสนสอง มี Navigator ครับ เจ เอ็ม นะครับ ตัวท็อป มีสลูปด้วยเออสองแสนสองเองอ่ะสุดจัดแต่ก็ไม่ได้มา สองสามปีแล้วแหละนะครับสามปีแล้วที่ว่าเห็นอยู่ แต่ไม่ทันคนอื่นเขานะครับเขาให้ราคาดีกว่านะครับก็เลยต้องให้เขาไปนะครับ <laughs> อ่า แก้ปัญหาโค้ดเรียบร้อยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง โซลินอยด์วาล์วแปรผันนะครับวาล์ว cam ไอ ดี นะฮะ เขาเรียกหรือว่า Honda หรือว่า Toyota ก็เป็น วี วี ที ไอ นะครับวาล์ว วี วี ที ไอ โซลินอยด์ควบคุมนะครับหรือถ้าเป็น Honda ก็เป็นอ่าเหมือนเมื่อก่อนก็เรียก วี เทค นะฮะ นะฮะ วี เทค นะครับวาล์วควบคุมนะครับ การเปิดปิดวาล์วอัตโนมัตินะฮะ วาล์ว ไอ ดี ไอเสียแต่ฝั่งได้ดีนี่ทำงานมีปัญหานะครับแต่ เห็นเขาบอกว่า เขาไปเช็คมาแล้วนะครับ ผมก็เลยรู้ว่ามันเป็นอะไรนะ นะครับผมอาการแบบนี้ต้องเปิดฝาหน้าอย่างเดียวครับ <laughs> เขาบอกว่าเขาน่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ บางทีวิ่งวิ่งไปไฟก็เด้งนะครับ เออ โอ้ มันต่างระดับอย่างนี้เชียวเหรอ โอ้เราจะเบี่ยงขึ้นยังไงวะเนี่ย แวบ มับ มับ ทำทางนะครับเนี่ยเหลี่ยมมันสูงนะครับ พอเมื่อกี้ลงไปเราต้องหักหักหัวรีบหักหัวขึ้นนะขึ้นเฉียงเฉียงไม่ได้ครับ ขึ้นเฉียงเฉียงนี่เรียบร้อยเลย ต้องหักต้องหักเบี่ยงตวัดขึ้นเลยนะ ถ้าขึ้นเฉียงเฉียงกินแก้มยางเลยนะมันสูง เมื่อกี้ลงไปพลึบ แจ่ม หลบรถปูน เดี๋ยววนกลับแล้วครับไม่มีอะไรแล้วไฟไม่โชว์แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อ ส่งงานนะ แต่ไม่รู้ว่าส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้เขาจะมาเอาไม่รู้เขาเอารถอีกคันหนึ่งมาใช้นะ เงียบดีจริงๆเลยเออ สุดจัดสุดจัด ตูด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  อ่ามีแคมรี่รออีกหนึ่งคันนะ โตต้าแคมรี่ ก็ผัดกันมาหลายรอบแล้วไม่ได้ทำสักทีหนึ่งก็รอบนี้ได้ทำนะครับ เจ้าของรถไปต่างจังหวัด ต้องยกคือประมาณว่าต้องยกเครื่องลงเลยแคมรี่นะครับ แคมรี่น่าจะปีศูนย์แปดนะ แคมรี่ เอ ซี วี สี่สิบ หรือเปล่าก็ไม่รู้ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อะไรนี่แหละ ก็เลยจับเทียน่ามาทำก่อนนะ เขาเรียกงานกินหมู <laughs> งานกินหมูราคาย่อมเยา โอ้ เซลิก้า เซลิก้ารุ่นแรกๆ ป๊อปอัพ มับโอ้โห ทำถนนเนี่ยเลนตรงกลางเลยอะเส้นรังสิตนครนายกตอนนี้น่าจะคลองสิบสองนะครับ เลนกลางเลยถ้ามากลางคืนนี่ผมว่ามีบินกันบ้างเลย <laughs> มาดูเลยเพราะร่องรอย โดยกลวยล้ม เดี๋ยวกลับรถตรงเนี้ยครับ คลองสิบสอง กลับดีกว่าน้ำมันด้วยโอ้น้ำมัน เออแย่ กลับแล้วนี่ ใครจะเลนสองอะกลับไป นี่ ได้สิบล้อบังได้สิบล้อบังหรือได้สิบล้อเบียดก็ไม่รู้ <laughs> ว้าไม่ทันแล้วสิบล้อไปซะแล้ว โอ้ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่อืม ยังว่างอยู่อืม อย่าเพิ่งมาเด้อขอหนูไปก่อน ไปแล้ว สบายใจแล้ว เบื่อมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหแดดอีกแล้วครับพี่น้อง อะปู้รถแถวนี้มีสิบล้อนะครับสิบล้อพ่วงนะหกล้อนี่ก็จะมีแต่ยางเก้านะครับ เลิกงานแล้วนะครับเลิกงานแล้วก็จะรถก็จะแรงนะแต่ละคันนี่ กึ่มๆจากในบ่อ <laughs> เดี๋ยวจอดดู ว่ามันมีอะไรเสียหายอีกไหม จอดหน้าสิบล้อดีกว่า เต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  สักครู่นะครับเดี๋ยวดูก่อน มาต่อกลับบ้าน โอ้หิวแล้วอ่ะเย็นแล้ว อืมโอ้ซิลิก้าครับ ซิลิก้าครับซิลิก้าเสียนะครับ <laughs> คนมีตังค์ ครับซิลิก้า หายากยาก เนี่ยรถคันนี้แค่ แสนห้าหมื่นเองเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ คันนี้ไม่จริงนะครับ ผมเห็นตั้งนานแล้วนะคันนี้สีฟ้านะครับสวยนะรถ เจ้าของเดิมเป็น กุลสตรี นะฮะแล้วก็ขายเป็นผู้บริหารนะครับขายมาให้เจ้าของร้านอาหาร เจ้าของร้านอาหารซื้อต่อมานะ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าได้อายุเยอะๆก็ เริ่มล้วนนะครับ ถ้าล้วนถ้าเราอย่างอย่างใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้เราก็ต้องอ่า ศึกษาหาแหล่งอะไรศึกษาหาข้อมูลนะครับว่า ที่ไหนเขาซ่อมได้ที่ไหนเขาซ่อมโอเคนะครับไม่งมไม่ดำน้ำนะ <laughs> นะครับเพราะส่วนมากพอเจอแบบนี้ก็ดำน้ำกันหมดนะครับ หลายเจ้านะหลายอู่ด้วย อาชีพหลักดำน้ำครับกว่าจะเจอบางทีดำแล้วไม่โผล่ด้วย บางคันเจอ ยกเครื่องมาเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ย อ่าตัวเนี้ยพวกเทียน่า เจอยกเครื่องมาเลยนะครับมาเป็นชิ้นๆเลยแล้วผมก็มาทำให้มันใช้ได้ นะฮะ อะไรมีอะไรไม่มีมาก็ไม่ครบอะไรเงี้ย ซึ่งมันทีไม่ได้เป็นเยอะมันเป็นนิดเดียวเองนะ รื้อก็ไม่รู้จะรื้ออะไรกันมากมายรื้อกันแบบ รื้อไปเรื่อยนะครับ ก็ รถแบบนี้ถ้าไปเช็คมั่วๆนี่ ช็อตนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เอาไฟไปจิ้ม เอา หลอดใหญ่ๆไปจิ้มไปเช็ค พังเลยนะครับ อุปกรณ์ เพราะบางตัวมันเป็นไฟแค่ สองโวลต์กว่า ห้าโวลต์อะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ถ้าเราไม่รู้เราก็อย่าไปทำนะครับ อะไรที่ไม่ถนัดก็อย่าไปทำ อย่างรถพวกเนี้ยตระกูลนิสสันเนี่ย ผมก็ทำทุกยี่ห้อนะครับ ทุกทำทุกรุ่นนะ ทำทุกรุ่นนะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเช็คนะครับ ถ้าอยากได้แบบว่าตรงจุด นะ ตรงจุดแก้ไขตรงที่ นะครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็จอดให้เอาไว้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นรถแถวบ้านนะครับ ที่เขาจะจอด รถมาไกลๆเขาไม่ค่อยอยากจอดหรอกครับ เพราะเขามาไกลนะครับ เนี่ยครับ ผมแค่ทำรถแถวบ้านนี่ก็ ทำกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะครับ ทำคนเดียว มาถึงก็จอดทิ้งกุญแจไว้เลยอ่ะ ผมลูกค้าผมก็จะแนวๆเนี้ยครับ มาถึงก็เขียนรายการเอาไว้ จอดทิ้งกุญแจไว้ให้ ทำเสร็จแล้วก็โทรตาม เดี๋ยวก็ได้เวลาก็เมียก็พาขี่มอเตอร์ไซค์มารับรถ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยทุกวันแล้วครับ วนเวียนไปเรื่อยๆนะ เวลาใครจะมาทำรถก็จะโทรมาถามก่อนนะ เออว่างไหมว่างวันนี้ว่างหรือเปล่า พอทำได้ไหม ถ้ามันไม่มากก็พอทำให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันมากหลายอย่างก็ต้องนัดวันกันนะ นะครับ รถเราเราใช้รถคุณคุณใช้คุณต้องรู้นะครับว่า รถมันเสียมันเป็นอะไร หรือว่าเรารู้ว่ามันเป็นอยู่แล้ว แต่เราไม่มีเวลา แต่พอมีเวลาก็ต้องเอามานะครับ เอามาให้เช็ค เอามาให้ผมทำให้ นะฮะถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่งวันใดวันหนึ่งมันก็จะพุ่งออกข้างทางไปนะครับ นะฮะ อย่าผัดให้มันมากนะครับ ลูกค้า บางคนเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนไม่มีรถใช้ ไม่มีรถใช้ พอมันพังหนักๆทีเนี้ยไม่ต้องใช้กันแล้วครับ ยาวๆเลย ยาวไป นะครับ จากแค่จอดไว้สักวันสองวันกลายเป็นเดือนสองเดือนนะครับ โอ้หกโมงกว่าแล้ว ไม่มันหกโมงกว่าเร็วจัง โทรศัพท์ เอ๊ะ นาฬิกาเขาไม่ตรงหรือไง หรือว่าน่าจะใช่อะ เนี่ยขับลองครับ ไม่ได้ขับเร็วนะ ไปเรื่อยๆเปื่อยนะ เพราะว่าข้างหน้ามันก็ไฟแดงแล้วนะครับ เออเอ้ย กระโดดสะพาน แดดแรงมากเลย โอ้ ข้างหลังนี่ไม่มีรถมา โล่งโล่ง อย่างโล่งอ่ะ ขี่ลองผมก็ขี่ไม่ค่อยเร็วหรอกครับ ผมก็ขี่แบบ ให้เกียร์มันเปลี่ยนครบๆทุกเกียร์นะครับ แล้วก็วิ่งแบบรอบต่ำๆเอา ใครจะขี่เร็วก็ให้เจ้าของเขาขี่เองนะครับ <laughs> ขี่รถลูกค้ามาลองนี่ก็ต้องระวังนะ ขี่พรวดพลาดก็ไม่ได้ <coughs> ปิ้ว โอเคครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวส่งรถแล้วเหลือไม่รู้เขาจะเอารถหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่ได้เอารถก็น่าจะพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ การแก้ปัญหา นิสสันเทียน่านะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ